ปากดีก่อนแข่งมานะครับ Breaking News รายงานข่าวจากอังกฤษกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซี ตกลงค่าตัวของเมสันเมาส์ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันต้องมาแล้วว่าเมสันเมาส์ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ ว้าว ส่วนค่าตัว ตกอยู่ราวๆสองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เซ็นสัญญากัน ห้า ปี ว้าว โอ้ยโคตรโหดเลยวะมามามาอยู่แมนยูแล้วแล้ว มา ชอแม่งทำงานโหดจริงๆว่ะลูกชอกูเนี่ย เรียกว่าท่านชอก็ได้นะ มารวมกันเลยสามคน ลูกชอดีแคนไลท์เมสันเมาส์อ้อฮอหวานเจี๊ยบ